แถวคลองเตยนะคะใครเคยขับรถผ่านแถวนั้นบอกว่าปวดหัวกันมากเลยกับแก๊งเช็ดกระจกเออพอมาเช็ดกระจกเสร็จปุ๊บถ้าเราไม่ให้ตังค์หรือให้ตังค์ไม่พอใจ
เป็นไง
ทุบรถขูดรถด่าด่าปุ๊บด่าปั๊บเลยนะคะล่าสุดเอาอีกแล้วค่ะไปดูค่ะ
อืม แล้วจังหวะคือ
แดงตรงนี้พอดีด้วยนะ
เออ
ไม่มีไม่เอาไม่มีไม่มี อ่ะก็ถ่ายไป
อุ้ยอวยพรให้รวยเฉยเลย
อ้าว เฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ย
ดูสิพอไม่ให้เขาอะ
เออ ด่าเขา
เออด่าเขาก็บอกไม่ต้องเช็ดไม่ต้องเช็ด
เมื่อกี้อะไร ไอ้หน้าหมี
อืมเนี่ยในเพจสายไหมต้องรอดค่ะเอามาโพสต์เตือนภัยเลยนะคะบอกขับรถไปแถวๆแยกคลองเตยนี่แหละลูกเพจแจ้งเรื่องส่งมาเลยบอกแก๊งเนี้ยแก๊งเช็ดกระจกอะที่เป็นข่าวอะ
อืม โอ้
ครั้งหนึ่งเคยเป็นข่าวมันกลับมาอีก
เออ
ก่อนหน้านี้นะคะก็เป็นแบบนี้เวลาใครให้ให้เงินไม่ให้เงินหรือให้เงินน้อยไม่พอใจด่าทุบรถ
ฟ้า อืม
ขูดสีรถอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย
ในคลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่พ่อหนุ่มคนหนึ่งเขาก็ไปติดที่สี่แยกไฟแดงนะคะบริเวณนี้ค่ะแยกคลองเตยแล้วก็เจอแก๊งนี้ตอนแรกก็บอกไม่เอาแล้วไม่ต้องมาเช็ดไม่ต้องมาเช็ดแต่ปรากฏเนี่ยค่ะ
ครับ
พอให้ตังค์ไม่ให้ตังค์ก็มีพฤติกรรมแบบนี้กลับมานะคะอ่ะทีนี้พอโทรศัพท์ไปสอบถามตำรวจที่สน.ทองหล่อนะคะได้คำตอบมาว่าทำใจหน่อยนะทำอะไรไม่ได้สุดท้ายต้องใช้วิธีขับอ้อมไม่ผ่านแยกนี้ไปเลย
อ้าว
เพราะไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
ตาย
เนี่ยก็เอาคลิปนี้มาร้องเตือนภัยนะคะแล้วก็ตั้งคำถามขึ้นมาว่าความปลอดภัยของคนกรุงเทพอยู่ตรงไหนอ่ะ
อืม
คือมันต้องขับผ่านแล้วพอแจ้งตำรวจตำรวจก็บอกว่าทำใจเขาก็เลยต้องเลี่ยงเพราะว่าเจอพฤติกรรมแบบนี้ค่ะพอโบกไม้โบกมือไม่ให้เช็ดเขาก็จะเช็ดพอเช็ดเสร็จปุ๊บไม่ให้ตังค์เขาก็ด่า
เออ
ล่าสุดนักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปแยกพระรามสี่นะคะไปเจอเจ้าหน้าที่เทศกิจเขตคลองเตยโอ้ตำรวจมาเพียบเลยค่ะสน.ทองหล่อนะคะลงพื้นที่มา
กับตำรวจเต็มเลย
แล้วก็เห็นผู้ชายในคลิปวิ่งหนีไปได้เจ้าหน้าที่ก็เลยตามไปจับผู้ชายอีกคนหนึ่งในแก๊งไว้ได้ชื่อว่าบุญชูสุดทองหรือว่าน้อย น้อยอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะถามเช็ดกระจกจริงหรือเปล่าเขาบอกเช็ดจริงแต่ผมไม่เคยด่านะใครไม่ให้ตังค์ไม่ให้เงินผมก็เดินหนีไปเขาพูดว่าแบบนี้น้อยพูดนะ น้อยบอกว่าคนที่ด่าเพื่อนผมไม่ใช่ผม
เออ
ผมเคยห้ามเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ฟัง พอถามว่าได้ตังค์เท่าไหร่แล้วมาเช็ดกระจกตรงนี้เขาบอกบางครั้งบางคนเขาก็ให้ห้าบาทบางคนก็ให้สิบบาทแล้วแต่คน เวลาถามว่าได้เงินน้อยอ่ะทำไมไม่ไปทำอย่างอื่นล่ะเขาให้กันไม่เท่ากันเจ้าตัวก็เอามามึงงค่ะบอกทำไปก่อนเพราะบางวันน่ะรายได้รวมๆกันเจอคนใจดีได้ห้าร้อยก็มีนะ
อืม
ได้พันหนึ่งก็มีนะ
โอ้โฮ
เขาบอกว่าเขาเช็ดกระจกอ่ะตั้งแต่เช้าไปไปจนถึงสามทุ่มอ่ะกว่าจะรวมตังค์ได้เป็นหลักพันน่ะ
อืม
ฟังดูค่ะ
ผมไม่เคยด่า
แม่โบกมือผมก็เดินหนี ไม่เป็นไร บางบางทีเช็ดฟรีอย่างเงี้ย
อืม
เวลาเขาให้ตังค์เขาให้เยอะไหมคะ แบบว่าที่
ไม่เยอะห้าบาทสิบบาทเงี้ย
รายได้วันหนึ่งมันเท่าไหร่ได้อะพี่
ยังต่ำก็ห้าร้อย
อ๋อได้วันห้าร้อยเลยเหรอครับ ถ้ามากสุดเท่าไหร่
พันหนึ่ง
พันหนึ่งเลย
แล้วแต่แล้วแต่ดวงเราอ่ะ วันไหนดวงดีก็ได้แบงค์พันเงี้ย
โอ้เขาก็ให้ข้อมูลเจ้าหน้าที่นะ
ยังต่ำนะห้าร้อยยังต่ำนะ
ถาม เออยังต่ำห้าร้อยมากสุดอพันหนึ่ง
มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำ
เออถามน้อยแล้วน้อยบ้านอยู่ไหนล่ะนู่นบ้านอยู่ปทุม
อ่ะ
บ้านอยู่ปทุมแต่มาที่นี่ค่ะพระรามสี่
อู้
โอ้แล้วบอกเอาแล้วมายังไงนั่งรถเมล์สายอะไรมาละบ้านไกลเหมือนกันนั่งแท็กซี่
ไฮโซ
ไฮโซ แอร์เย็นฉ่ำเลย
ตังค์มันเยอะไง
โอ้นั่งแท็กซี่แล้วมาทุกวันเลยบอกไม่ไปทำมาหากินอย่างอื่นแล้วบางวันได้ตังค์น้อยอ่ะเขาบอกอ่ะบางวันก็ได้เยอะนี่เขาไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วอ่ะมันก็ถัวเฉลี่ยกันไปอ่ะไม่มีงานทำค่ะทีนี้ทางด้านของสารวัตรจราจรสน.ทองหล่อนะคะพันตำรวจโทสุวสารตรีเหลาค่ะท่านก็เลยยึดเลยของกลาง <laughs> อุปกรณ์ทำความสะอาดจ้า
ครับ
<laughs> ที่เช็ดกระป๋องกระแป๋งอะไรอย่างเงี้ยนะกระบอกน้ำกระบอกน้ำยึดยึดไปหมดเลยนี่เพราะแถวนั้นเขาบอกว่าคนร้องเรียนเยอะมากเลยเขาบอกมากันเป็นแก๊งเลยนะแก๊งเช็ดกระจกค่ะ
เออ อืม
นี่อะแต่ว่าผู้ชายที่อยู่ในคลิปที่เขามาร้องเรียนกับสายไหมต้องรอดเนี่ยยังจับตัวไม่ได้นะ
แต่ตัวไม่ได้แล้วมันเห็น
ยังไม่เจอตัว
มันเห็นหน้าอยู่มันคนละคนอ่ะนะ
เออคนละคนคนละคน
เป็นแก๊งใช่ไหม
เออน้อยเขาก็บอกว่าคนนี้ชอบด่าด่าเป็นประจำ
แต่ฟันหล่อๆหน่อยจำได้
อืม
จำได้แล้วอยู่แถวแยกคลองเตยใช่ไหม น่าจะเพ่นไปสักระยะหนึ่งพี่ก้อยเคยเจอไหมอะไรแบบนี้
ค่ะ ไม่เจอ
ไม่เคยเจอเลยใช่ไหม
ไม่เจอ
อ๋อทำงานเสร็จกลับบ้าน
ยังไม่ได้ผ่านไปแถวนู้น
ทำงานเสร็จกลับบ้านตลอด
ถูกต้องค่ะเส้นทางเดิมนะ
เออ
อ่ะแต่ทีนี้คุณผู้ชมค่ะจากการตรวจสอบเนี่ยเขาบอกว่าน้อยเนี่ยเป็นหนึ่งในแก๊งเช็ดกระจกเสพยาไอด้วยตรวจฉี่ฉี่ม่วงค่ะ
อ่ะเรียบร้อย
โดนไปข้อหาเสพยาเสพติดนะคะและก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญในที่ทางสาธารณะค่ะจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะส่วนเจ้าหน้าที่เทศกิจที่เขตคลองเตยค่ะก็แจ้งข้อหาตามพรบรักษาความสะอาดถ้าเกิดคนที่ก่อเหตุจะมารับอุปกรณ์ความสะอาดคืนต้องจ่ายค่าปรับมาก่อนนะประมาณ
ครับ ครับ
สองพัน ได้อะไม่เกินนี้ อืมจะไปเอาไหมอ่ะเออทุกทุกอย่างยี่สิบบาทร้านแบบนั้นก็น่าจะมีอยู่นะคะแต่ท้ายที่สุดเลยอย่ามายึดอาชีพแบบนี้เลย
อืมซื้อใหม่ไม่ดีกว่าเหรอ ใช่ใช่
และกลางสี่แยกแบบนี้สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ
ช่วงนี้อาจจะต้องฝากเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ที่หน่อยนะฮะ
ค่ะ
จะได้สลายสลายโตกันไปหน่อยนะครับ